สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้บ่าวดำได้เป็นบักไข่หลังงัวได้พี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเฮ็ดตบสวบเตียบเสียบเลย แนวบ่เคยกินก็อยากเอามาลองกินสู่พี่สู่น้องเบิ่ง หมักไข่หลังงัวใหญ่ๆใส่กับ หัวใจนะครับนี่ หัวใจมาครึ่งหนึ่งบ่เคยกินคือกันนะครับนี่เอามาลองเบิ่งแกมกับ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งบ่แม่นครับพริกพริกเขียวครับ มาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างซอยซะก่อนใส่ละมีดโอ้อยู่พี่ โอ้ซอยจังไดเด้บาดนี้เด้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้แหละบ่เคยกินจักเทื่อ <laughs> มามาลองเบิ่ง โอ้เป็นแนวนี้เนาะหมักไข่หลังงัวเนาะ อืม ใหม่ๆสดๆครับนี่ สดๆมาแต่ไสแหละ <laughs> มาแต่บ่อนเพิ่นเชือดพุ่นละวะเนาะพี่น้องเนาะ เอาสีใหญ่ๆได้จักหน่อยบ่ นี่เอามาอ้างพี่อ้างน้องเฮาวางไว้ใกล้ๆนี่ ปกหมักพริกเลย พี่น้องผู้เคยกินกะเพิ่นก็สิรู้จักเนาะว่ารสชาติมันเป็นแนวใด ทางนี้เนี่ยเทื่อแรกครับ เดี๋ยวเบิ่งกะเป็นตาแซ่บอยู่ดอกครับนี่ บ่าวดำว่า โอ้ย เหลียวเบิ่งนี่คือตับเนาะครับเนาะ เบิ่ง คล้ายๆกันกับตับ ตับตับ ผู้เพิ่นบ่กินดิบเพิ่นเข้ามาเป็นกำลังแรงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สู่หม่องสู่บ่อนสู่แจ แจ่วก็บ่ทันได้เฮ็ดดอกครับมื้อนี้ เฮ็ดแจ่วสุดแซ่บสู่พี่สู่น้องเฮากินนำ ขมลำผู้เดียว สูตรแบบน้องนกบ่มากินนำเลยนี่ แนวนี้เราว่าเราบ่สู้ นี่เอ้า ปกไว้นี่เบิ่งบ่าวดำสิเฮ็ดแจ่ว อืม เฮาสีเผ็ดๆแล้วเนาะครับเนาะ ปึ๊บ โอ้ หอมน้ำเพียเด้พี่น้องเอ้ย น้ำเพียต้มมา อย่างดี เอาคนบ่คนยังใส่มาอีกเทื่อนึง ที่ อำลำวางนี่ โจกเบิดเลยเบิดเลยนี่ ชูรสครับ บวงหนึ่ง ไผมักนัวมาทางพี่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มักนัวมานะทางบ่าวดำพี่ อืม เอาใส่หลายๆน้ำปลาให้มันนัว ดีหอมซอย หอมซอยซอยมาเรียบร้อยครับ ใส่ลงไปให้เบิดเลยบาดนี้ โอ้หอมเข้ากันอีหลีพี่น้องเอ้ย อืม เบิ่งคนแล้วบ่พี่น้องว่า แจ่ว โอ้ยเพิ่นเห็นบ่คักเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็อยู่น้ำแจ่วนี่แหละพี่น้องเอ้ยชิมมันก่อน โอ้ คัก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  เข้าทายรีบาดนี่ไปเบิ่งซีมทางพี่ละก่อน โอ้แจ่วข้นๆเลย ย้อยปิ้งปิ้งเลย โอ้ รสชาตินี่คล้ายๆกันกับตับเลยครับ นี่หัวใจมัน อืม หัวใจก็กึดๆดีแท้พี่น้อง สดสอนสอง กึดๆดีกับตับอยู่พี่น้องเอ้ย ผิดแต่ว่าเพิ่นบ่มีสามสิบกีบมาให้นับเนาะ หอมหินน้ำตาแตกเลยพี่น้องเอ้ย เจอบีพกบีแท้เข้าไป โอ้ ขมแบบนัวเลยครับ อืม อืม แกมกระเทียมก่อน กึดกึดดีก็ฮอตตับอีกได้ครับ อืม อืม มันจังสะใจดีเพิ่นว่า บ่ได้แตกฮอดน้ำตาพี่น้องเอ้ย แตกฮอดขี้มูก จำจุอย่างเดียวบาดนี้ อืม ใส่บ่วง ผู้บ่เคยกินลองเบิ่งเด้อครับเด้อ สุดยอด ซอยก็ซอยตอนใหญ่ๆ เอาละพี่น้องเอ้ย เอาพอดีแซ่บๆนี่แล้วเนาะครับเนาะเอาพอดีซ้ำเฮาซอยนี่แหละ เอา ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามเป็นกำลังแรงใจนี่ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี สุมงสุบอนสุมงสุแจทั้งประเทศไทยประเทศลาว เบิดสุกูสุคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยครับเด้อ บ่าวดำก็บ่มีหยังมาฝากตอนพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่คำว่าขอบคุณ เอาผิดพลาดประการใดก็ ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ